ครับผมจะมาตอบคำถามลูกค้าถามมาทางเพจนะครับว่าเลข เอส เอ็น กับเลข QR code ใช่เลข พี ทู พี หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เลข พี ทู พี จะอยู่ที่หน้าเครื่องอย่างที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับ และผมจะมาบอกท้ายคลิปนะครับว่าเลข Serial กับ QR code อยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ในเครื่องนะครับ เข้ามาที่นะครับเข้ามาที่เครือข่ายนะครับ แล้วก็มา พี ทู พี นะครับอ่า พี ทู พี นะครับ แล้วก็สังเกตสถานะออนไลน์ปกติ แล้วก็มาดูเลข เลข QR code ที่จะสแกนออนไลน์ผ่านมือถือนะครับอ่าแล้วก็มาดูส่วนของแอปนะครับ แอปพลิเคชัน DMSS นะครับ ผมจะทำการสแกน QR code ระหว่าง เอส เอ็น และ Barcode นะครับ ว่าคือตัวเดียวกันหรือเปล่า อันนี้สแกนที่ พี ทู พี ก่อนนะครับ ขึ้นเลขจะขึ้นมาตรงนะครับ แล้วมาดูส่วนของ เอส เอ็น กับ Barcode เอส เอ็น นะครับสแกนที่ เอส เอ็น ก่อนนะครับ ที่มีตัวเลขเนี่ยครับ อ่า อันนี้ครับ เห็นสแกนเห็นไหมครับ ดี หกหนึ่ง นะครับ แล้วมาดูส่วนของ Barcode ที่ตัวเครื่อง ดี หกหนึ่ง เหมือนกันนะครับ คือเลขเดียวกันนะครับ ย้ำอีกครั้งแต่ไม่ใช่เลข พี ทู พี นะครับ นี่จะขึ้นอย่างนี้ครับ สแกนแล้วจะขึ้นอย่างนี้จะดูไม่ได้นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของเลข พี ทู พี นะครับ ตรงหน้าเครื่องนะสแกนเข้าไปนะครับ แล้วจะขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไปเลยครับ อ่า แล้วก็เลือก ดี วี อาร์ และ เอ็กซ์ วี อาร์ นะครับ ใส่ชื่อนะครับ ป้อนชื่อไปด้วย แล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนะที่นี้คือรหัสผ่านที่เข้าเครื่องนะครับ ไม่ใช่รหัสเข้าแอปนะครับ รหัสเข้าเครื่องนะครับอ่า แล้วก็ป้อนรหัสผ่านไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็กดเข้ามาหน้านี้ครับ ดูออนไลน์ได้ปกตินะครับ